ครับพี่น้องครับผมน้ายาคนเกษตรนะครับ ช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านจำมืนตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ เปิดทำการทุกวันอาทิตย์นะครับ พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ครับ มื้อนี้บรรยากาศการซื้อขายก็ บ่คึกคักปานใดครับ แต่ว่าคนหลายครับนายฮ้อยหลายอยู่แต่ว่า งัวควายที่มาลงตลาดมื้อนี้ บางตาครับ อาจจะเป็นเนื่องจาก ภาวะสภาพอากาศ ที่เกี่ยว กันนะครับ ก็คือ ช่วงเช้านะครับ อากาศมันเป็น บ่ดีปานใดเป็นฝนๆรินๆแน่หรือว่า มีข่าวว่า ในจังหวัดชัยภูมินี่มีการ ปิดไปหลายตลาดแล้ว นะครับ เมื่อกี้ได้คุยกับทั้ง ท่านเจ้าของตลาดนะครับ เมื่อกี้ผมได้สอบถามนะครับ ก็ บอกว่ายังบ่ให้มีการปิดครับ เพราะว่าบ่ทันได้มีคำสั่งนะครับ แล้วก็ อาทิตย์หน้า ก็ยังเปิดที่เก่าด้วยครับ หรือ สิมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงทางใดก็ จังค่อยว่ากันบางสั่นครับ แต่ว่าตอนนี้คำสั่งบ่ทันมีนะครับ ก็บ่ทันได้ไปปิดนะครับก็สิเปิด เป็นปกติคือเก่าแล้วครับอาทิตย์หน้า นะครับ ตลาดบ้านเจ้าหมื่น ตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ เมื่อกี้ได้สอบถามกับเจ้าของตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้คุยเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าในเขตพื้นที่จังหวัดชัยภูมินี่ โดน คำสั่งของปศุสัตว์นะครับ สั่งให้ปิดตลาดไป นะครับ แต่ว่าทั้งตลาด บ้านจำเมืองนี่ยังบ่ทันมีคำสั่งนะครับ ก็ยังคงเปิดปกตินะครับพี่น้อง นะครับ เปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ ให้พี่น้องรับทราบกันนะครับ ผมน้ายาคนเกษตรนะครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณหลายๆครับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ ไปหาเดินเบิ่ง รอเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายครับ หาเบิ่งการต่อรองของเพิ่น
ตามนั้นอยู่บอกน้องไปดิ
<laughs> บอกแตะถอยอย่างเดียวมันบ่ ผู้ขับเดียวบ่เห็น
ว่าได้ก็คนน่ะ 30,000 กว่าแล้ว
ไปเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายของเพิ่นนะครับย่างเลาะเบิ่งนะครับมื้อนี้ง่วงบ่หลาย ไปเบิ่ง เท่าไรครับแม่นี่
จะได้20,000นะครับ
20,000
ค้ากันอยู่แล้วนะ
หากันอยู่
ครับ
ตัวบ่ไง ท่านท้องบ่
เดือนกว่าครับ
ได้ท้องได้เดือนกว่า ครับผสมไว้แล้วเดือนกว่าเนาะ นี่ครับ นี่ราคาห้อง20,000
เอาเลยครับบ่ผม
มองเอาเลย
ครับ
เอา
แค่ต่อแล้วคนมาบอกนั่นละเลยเอา20,000นะค้ากันนี้นิดๆน้อยๆนะเพราะว่ามันปล่อยกันอยู่นะ
เอาครับเนี่ยมองสิเอาเลยเนาะ20,000ท้องได้เดือนกว่าแล้ว นะครับแม่ขาวๆนี่นะครับ สูงประมาณจัก140ได้ครับประมาณนี้นะครับ แม่ขาวครับ นี่ครับ เป็นงัวสาวท้องแรกเลยนะครับทับได้ เดือนกว่าครับ แข้งขาดีครับ คมโตหรือผสมหลอดครับ
อะไรครับ
คมโตหรือผสมหลอด
อัน ผมโตครับ
คมโตเนาะคมโตมา ค่า20,000ครับพี่น้องมองเอาเลยเด้อ ผู้ใดอยากได้ท้องได้เดือนกว่า ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
0925
0925
933
933
405
405นะครับ
ผู้เขียวครับ
ผู้เขียวเนาะครับโทรมาติดต่อครับพี่น้อง นี่ ไปรุ่นเลยตัวผู้หรือตัวแม่ท้องแน่นอนครับ งามๆครับพี่น้องเป็นตาเลี้ยงครับ ผู้ใดมักงัวไปเลี้ยงนะครับ
ลูก เคฟ31ครับ
เนี่ย
ครับ ยกคอกผมละ
อ๋ออันนี้คือเป็นลูกเคฟ31
บอแมนอันขนาดขาท่อง
อ๋อที่
ท่อง
ท้องไว้น่ะอ๋อผสม เคฟ31ไว้
ลูกเคฟ31
อ๋อลูกมัน
ครับ
อ๋อผสมก็คือตัวผสมเนี่ยคือเป็นลูกเคฟ31
ครับ
โอเค เข้าใจนะครับ คมโตแต่ว่าเป็นลูกเคฟ31ครับ
งัวยกคอก
งามครับพี่น้อง เป็นตะเลี่ยงนะครับพี่น้องเด้อ งัวทองแรก
ท่องสอง
ฮะ
ท่องสอง
ท้องสองดิ อ๋อ ว่าเป็นท้องแรกไหม ครับเป็นงัวท้องสองครับพี่น้อง ขอบคุณครับ
นี่มันถอดบ่หัว
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง ควายกันหน่อยครับ ส่วนควายครับส่วนควาย พาเพิ่นไปเบิ่ง แม่ลูกบ่เนี่ยฮะ แม่ลูก เพิ่นห้องไว้เท่าไหร่
27ครับ
27หัวควายมันคือถือ <laughs> ราคาห้อง27เอาพี่น้องเบิ่ง
เอ้า
เบิ่งของห้อยสุริยะครับ
แสนเนี้ยตัด
โอ้มันบ่มันแต่ก็บ่ได้ถามเพิ่นดอกเพิ่นก็มีงัวจังซี่ควายจังซี่ล่ะอยู่นำกันบ่แต่ว่าบ่แม่นฝูงมันเด้แต่มันเลี้ยงนำกันนะ แต่ว่าบ่แม่นคอกของมัน
มัน เลี้ยงน้ำกัน เอาเบิ่งนะครับ ห้องไว้เท่าไหร่ก็ครับแม่ลูกนะ
แม่ลูกไว้27ครับ
แม่ลูกห้องไว้27 27,000 บาท แม่ก็ตีเป็นท้องว่างแล้วเนาะบ่ได้รับประกันว่าท้องหรือบ่ท้อง มื้อนี้คนหลายครับพี่น้องคนหลายแต่งัวบ่หลาย งัวบ่หลายนะครับ <laughs> มีแต่คนขาย นะครับ ซุ้มมาขายนี่ละสิซื้อกัน ซุ้มขายนี่ละสิซื้อกันนั่นน่ะ ขายบ่ได้เจ้าสิได้ซื้อเด้อ <laughs> เจ้าพ่อถึกตัวเจ้าสิได้ซื้อมื้อเนี่ย <laughs> ครับ คนหลายครับมื้อนี้คนหลาย งัวบ่หลาย คนหลายนะมันก็ได้ซื้องัวเบิดมื้อนี้ เอาเบิ่งสาวน้อยนี่ก่อนนะ มันคือเหลี่ยมดีแต่สาวน้อย
โอ้หัวงามแท้แม่นเดียวเท่าไรแล้วเนี่ย
คือหัวแต่ว่า จังหวัด
ตั้ม20,000ได้มาหลายมันเนี่ย
ราคาห้องเท่าไหร่ก็20,000เด้อนะห้อง20,000ห้อง20,000เอามันหูมันงามนะครับเพิ่นห้อง20,000เลยครับพี่น้อง เนี่ยครับ นี่ นะครับ
17,500โอ้
หูนะครับ สูงจาก130กว่าได้บ่
เจ้ากับผมมันนั่นเดียวกันด้วยแล้ว
สูง130ได้บ่ เนาะประมาณเนี้ยเนาะ ราคาห้องเด้อ20,000พี่น้อง ราคาห้องไว้20,000ต่อได้หลายบ่ เอาใส่เบอร์ให้นะ
ต่อได้หลายอยู่ครับ
ต่อได้หลายเติบอยู่เนาะ
098
098
667
667
3534
35
34 4
34นะครับ เป็นราคาห้องนะครับงัวน้อย สาวน้อยสูงประมาณจัก130 30บวกน้อยๆ นะครับ งามครับเป็นตะเลี่ยงหูคุ้นพร้อม นะครับ ครับสาวน้อยครับสาวน้อย อ้าว สาวน้อยนี่9,000 9,000เท่าไหร่9,500เนาะ เป็นราคาห้องเพิ่นไว้ครับ9,500 บาท เป็นงัวแม่สาวน้อยครับ สูงประมาณจักร้อย เท่าไหร่วะ120ได้เนาะ สูงประมาณ120จักเดือนครับ ประมาณ4 เดือนกว่าหน่อยเนาะ4 เดือน5 เดือนครับเนี่ย ครับ เพิ่นห้องไว้9,500ครับ พี่น้อง 9,500สวยๆงามๆครับพี่น้อง เอางัวน้อยไปเลี้ยงไปขุนครับ ซื้องัวน้อยเพิ่นว่ามันบ่ขาดทุน <laughs> มันใหญ่ไปเรื่อยใหญ่ไปหาราคาเนาะ ครับ มันใหญ่ไปหาราคาครับ พี่น้องโทรมาติดต่อแล้วครับ ของหอยยาแล้วครับเดี๋ยวผมลงเบอร์ไว้ให้ สาวน้อย 9,500นะครับเป็นราคาห้อง ครับขอบคุณครับ จูงได้แล้วครับผูกเมาก็จูงได้แล้ว เป็นงัวแม่ลูกครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ ลูกได้จักเดือนครับประมาณ 3-4 เดือน
7 เดือน
7 เดือนแล้วติ โอ้ลูก7 เดือน แม่ท้องแล้วเนาะประมาณ4 เดือนกว่าเนาะ
แม่ท้อง4 เดือนกว่า
ครับ ผสมกับ
โอเค
อาปาเช่นะครับอาปาเช่มาตั้งแต่วันที่25 พฤษภาคมนะครับไล่เบิ้งนะครับ นี่25 พฤษภาคมเอาลองไล่เบิ้งได้จากเดือนประมาณ4 เดือนกว่า นะครับ ผสมกับอาปาเช่ ของ ก้ามปูฟาร์มนะครับ แม่ลูก ลูกตัวผู้ราคาห้องไว้เท่าไหร่ครับ
35,000ครับ
ราคาห้องไว้35,000เนาะ ครับโอ้ทรงลูกสวยครับ ท้องแล้วนะครับ ซื้อ2เป็นรุ่นเป็น3แยกบ่ครับ แยกก็ได้ แยกก็ได้เนาะ
มักตัวใดขายได้เบิด
ขายได้เบิด <laughs> มักลูกก็ขาย
แม่23
เฉพาะแยก
แม่
แม่23ลูก
15
ลูก15นั่นนะครับเป็นราคาแยกนะครับ เป็นราคาแยกเพิ่นนะครับ ถ้าแยกก็แม่23ลูก15แต่ราคาห้องไว้แม่ลูก 35,000 เนาะ ครับ ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
099ครับ
099
4425
4425
894ครับ
894ครับห้อยยังครับ
ยาครับยา
ห้อยย้ายเนาะครับครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับผม
โทรมาติดต่อเรามึงนะครับเด้อย่างเข้าไปข้างในก่อนครับ อ้าวสวัสดีครับห้อยจอนคือ บ่เห็นจัก หลายมือเด้อ นัดสองนัดบ่เห็น
บ่ได้มา
บ่ได้มาเลย
ครับมื้อนี้ก็ว่าสิบ่มาแล้วฝนตก
อากาศมันบ่ปานใดเนาะมื้อนี้ผมก็ว่าสิบ่มา <laughs> เออ
เบิ่งผมบ่เอาลงรถนะ
ได้มาจากตัวล่ะ
สามครับ
เอาลงรถบ่ได้ แม่ลูกบ่เนี่ย
แม่ลูกขาว
แม่ลูกตัวขาว
อันนั้นดอก
ฮะ
ตัวนั้นบ่มีแม่ดอกวันนี้ขาย 9,000 นะครับ
ตัวเดียวน่ะ
แม่
แม่ลูกเด้
แม่ลูก 38,000 ครับ
เดี๋ยวผมเบิ่งกัน มันคือเสียงแล้วน่ะ
ยังก็
อ่ะเป็นงัวแม่สาวน้อยนี่ ห้อยจอนเพิ่นว่าสิขาย 9,000 นี่นะครับ บ่ถึงหมื่น นะครับ ตัวใหญ่เยอะแล้วล่ะครับเพิ่นว่าสิขาย 9,000 แต่ว่า ถ่ายยากๆเด้อพี่น้องอยู่เทิงรถแม่ลูก เอาแต่ว่าเป็นงัวใหญ่ครับ เป็นงัวใหญ่นะ แม่นั่น เพิ่นห้องไว้ 38,000 บาท แม่ลูกขาวด้วยครับ ลูกตัวผู้ นี่ครับ มันอยู่เทิงรถครับ ก็จะสูงจัก150พุ่นละครับ เบิ่ง ลักษณะแล้วนะครับ เบิ่งหน้าแล้วก่อนนะครับ นี่ครับ หน้าพี่น้อง เพิ่นห้องไว้ 38,000 นะครับบ่ชัดเจนนะครับ รถมันจอด เบียดกันพร้อมนะครับรถมันจอดเบียดกันแล้วก็ มองยืนท้ายกับบ่ได้นะครับ ให้พี่น้องเห็นตำนี้ก่อนครับ ครับเข้ามาด้านในแล้ว มื้อนี้งัวบ่หนาตาปานใดเด้อครับพี่น้อง เพราะว่า อากาศอะเนาะครับ อากาศฝน ก่อนสิออกจากบ้านช่วง เช้าๆนั่นฝนโปรยปรายแน่บ่โปรยปรายหรอกครับเพราะลิ้นๆนี่แหละนะครับ อากาศมันบ่ เป็นตามาบ่เป็นตาเดินคนก็ คงสิบ่ทันหลายปานใดนะครับ ถามมึงพ่อหลอดก่อน เท่าไหร่พ่อหลอดตัวนี้
ตัวไหนครับ
นี่ดิ แม่นของพ่อป่ะเนี่ย
แม่นครับห้อง31
31
ครับลูกผู้
โอ้ลูกแม่ลูกเนาะ
ครับอันนั้นก็แม่น อันนั้นห้อง29,500ลูกแม่ตัวนั้น
ตัวนั้นลูกตัวแม่
ครับ
เดี๋ยว ตัวนี้ลูกตัวผู้
ครับ
ห้อง31
ครับ
ลูกคนเนาะ ลูกตัวผู้ อันลูกขาวนั่นติ ลูกขาวในห้อง29ลูกตัวแม่29,500เอาพี่น้องเบิ่ง อันนี้เป็นลูกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ลูกที่สองนี่แหละ
ลูกสองเนาะ
ลูกสองตัวนี่แหละ
ลูกสองตัว สูงประมาณจัก140บวกครับ นะครับ140กว่าๆพุ่นละนะครับ นะ แม่ขาวนี่ครับ อันนี้ลูกตัวแม่ ลูกขาวนี่นะครับ นี่ห้อง29เป็นราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ นี่29อ่ะอันนี้แม่ลูก ประมาณลูกที่สองเนาะเป็นลูกที่สอง อันนี้ลูกตัวผู้ครับพี่น้อง ลูกก็สิประมาณจัก4 เดือน 4 เดือน5 เดือนนี่ละนี่เนาะ
ลูกเนาะ3 เดือน
3 เดือนเนี่ยเนาะ
ครับ
นี่งามครับ แข้งขาโอ้ดี นี่นะครับ ลูกตัวผู้ อันนี้ เป็นตัวแม่ครับ แม่เรา ครับ แข้งขาดีนะพ่อเนาะ อ่ะหันหน้ามาละ นี่ครับ ห้องไว้31นะครับ แม่นี่ห้องไว้ แม่ลูกนี่ก็ ห้องไว้29,500นะครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ <laughs> ครับ เป็นตาเลี้ยงครับ เป็นตาเลี้ยง แม่ลูก ซุมื้อราคาบ่สูง
ครบเบิด แข้งขาดำ
ดำเบิด ติดขอบเบิดหู
ขอบเบิด ขอบเบิด
เออ ขอบเบิดเลยนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
ครับ
พ่อหลอดขอเบอร์ติดต่อนะครับ
083
083
251
251
8353
8353 ครับ
ครับ
ห้อยหลอดบ้านตลาดนะครับ
ครับผม
ครับผม ขอบคุณหลายครับ
ครับ
ไป ย่างเข้าไปเบิ่งครับพี่น้อง สวัสดีครับ พ่อวีระ แม่นบ่เนี่ย คันนี้ก็แม่น คันนี้ก็แม่น แม่นบ่ เตี้ย
แม่ลูก
แม่ลูก ลูกนอนอยู่พุ้นติ
แม่น
ตัวนี้บ่แม่น
ตัวนี้บ่แม่น ตัวนี้
ตัวซ้ำตัวยืนอยู่นี่บ่
หลุดนี่หน่อยหนึ่ง
หลุดหน่อยหนึ่ง ตัวผู้หรือตัวแม่ ลูกตัวผู้ แม่ลูก ลูกตัวผู้
แม่ลูก ลูกตัวผู้ 37,000 แม่ลูก
37,000 แม่ลูก อ่ะ พี่น้องเบิ่งนะครับ 37,000 บาท เป็นราคาฮ้องเนาะ ไงล่ะครับ ลูกนอนอยู่เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวไปไทย
ตัวนี้เป็นลูก
กะ
ก็ได้
น้อยก็ตัวนี้น้อยหนึ่ง
น้อย
น้อยก็ตัวนี้น้อยหนึ่ง ตัวผู้คือกัน
ผู้คือกัน
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งหน้าเบิ่งตาก่อน เด้อครับ หน้า เป็นตัวผู้นะครับ นี่นะครับ แม่ลูก 30 เท่าไหร่ก็พอ 37 เนาะ 37 ลูกก็สิน้อยกว่าตัวนี้น้อยหนึ่ง หลุดน้อยหนึ่งเนาะ เออ มันนอนอยู่เนาะ ลูกตัวผู้คือกัน พี่น้องเบิ่ง เป็นลูกที่เท่าไหร่แล้วนี่ฮะ
ลูกแรกเลย
ลูกแรกเลยติ โอ้ เออ งัวเขาบ่ทันยาวเนาะ มันเป็นงัวใหญ่เนาะ เป็นงัวใหญ่ลูกแรกครับพี่น้อง
ร้านอาหารอยู่หั่นน่ะ
นี่ครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นห้องไว้ 37,000 บาท นะครับ ของพ่อวิระ เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์ลงไปให้ นะครับ โทรมาติดต่อโทรมาคุยได้นะครับ 37,000 บาทแม่ลูก ลูกตัวผู้ นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมน้ายาคนเกษตรครับ วันนี้เสาร์วันอาทิตย์ที่ 15 กันยายน 2567 ครับ ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านจำมืนตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง สำรวจ ตลาดงัวควายครับ ครับ เป็นตลาดที่เปิดทุกวันอาทิตย์นะครับเปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ ตลาด โคกระบือนี่ งัวควายนี่สิเปิดทุกวันอาทิตย์ครับตลาดบ้านเจ้ามื่นนะครับ นี่ผมอยู่ ด้านทางเขานะครับมื้อนี้บรรยากาศ สิเป็นอย่างไรก็ยังบ่รู้นะครับเพราะผมบ่ทันได้เข้าไปทางใน อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่ทางก็จืดๆแน่ ซึ่งช่วงเช้านะครับก่อนที่ออกจากบ้านนี่ก็ฝนลิ้นปกแป๊กปกแป๊กนะครับ บ่เป็นตามาปานใดนะครับ แต่ว่าสิมีคนเดินคน มาหาซื้องัวซื้อควายบ่ครับ สำหรับผู้ที่มักนะครับ ด้านการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหรือว่า พ่อค้านายฮ้อยเขียงเนื้อ หลายๆต่างๆนะครับ ก็ มาเบิ่งครับ ตลาดนี้ รองรับพี่น้อง เป็นตลาดที่บ่ได้ใหญ่มากมายนะครับเป็นแต่ว่าก็ได้อยู่ได้มาโดนครับ พี่น้องเกษตรกรแถวๆนี้ก็รู้จักกันดีครับหรือว่าพ่อค้านายฮ้อย เขตบริเวณใกล้เคียงนี่ก็ ถือว่ารู้จักกันดีแล้วครับเพราะว่าจะเป็นคอนสารภูเขียวชุมแพ ด้านทั้งด้านลมสัก หรือว่าทั้งผู้ละครับทั้ง ชัยภูมิหนองบัวแดง ข้ามไปทั้งบ้านเป้าพุ่นกะ ถามพ่อค้านายฮ้อยกะ รู้จักหลายครับ มาหลาย นะครับ เป็นตลาดที่ เติบโตมาโดนแล้วล่ะครับ รองรับพี่น้อง นะครับเกษตรกรผู้ที่ มักเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ซื้อขายวัวควายนะครับ ครับพี่น้องผู้ใดท่านใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องน้ายาคนเกษตรครับ นะครับ กดติดตามให้นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปพี่น้อง นะครับบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องผมสิพาพี่น้องได้ เข้าไปเดิน สำรวจไปสอบถามราคางัวราคาควายแล้วครับไปเบิ่ง นะครับ ไปอัปเดตเบิ่ง มันสิเป็น ในรูปแบบใดดีขึ้นหรือยัง ราคางัว หรือว่าที่ทรงตัวอยู่ซ้ำนี้นะครับ ไปพี่น้อง บ่เป็นการเสียเวลา